พี่พี่พี่คะ นั่นใครอ่ะ มายืนทำหน้ายิ้มยิ้มมองเราอยู่อ่ะ
ไหน
นั่นน่ะยืนอยู่คนเดียวเลย
โอ้จริงแล้วมันยืนยิ้มแบบนั้นนะโอ้ยพี่วาวงั้นเขาว่าเรารีบไปจากตรงนี้ดีกว่าไปไปไปเร็วลงไปเข็นรถ
ฮะเขาอีกแล้วเหรอ
เออก็เขาเป็นคนขับไม่เล่าเร็วเร็ว
เอา อะไรอะเขาอีกแล้วอะไรเขาทุกทีเลย
น่ากลัวเร็วเร็วเร็วถอยถอยถอยรถมาถอยมาเร็วเร็ว
พี่ได้หนึ่งสองสาม
เฮ้ย พี่ทำไมเขาทำท่าเหมือนจะเดินเข้ามาหาเราเลยอะคะ
ไหน เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ เข็นเร็วอย่ามัวมอง น่ากลัวเข็นเร็วเร็วดิช้าหายทันได้ไงเร็ว
มันไม่ไปอะ
สนุกจังเลยว้าว ใครทำอะไรอ่ะ เสียงรถไฟฟ้าเหรอใครมาทำอะไรอ่ะ กระเดือกตา เย้ ทำไมรถมันยังดังไม่หยุดอีกเนี่ยใครทำอะไรกันแน่ คนกำลังสนุกเลยขัดจริง
ขอร้องนี่มากินข้าวแล้วพี่ทำข้าวมาให้กินอันนี้เห็นไหมมีเนื้อไก่เต็มหมดเลยเนี่ยมาเร็วเอามา มาเร็วมาเร็วมาเร็วกินข้าว มาเร็วกินข้าว เฮ้ยอะไรเนี่ยอุตส่าห์ทำข้าวมาให้ไม่ยอมกินอีกงอนอะไรอีกปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ตาฝาดปะเนี่ย เฮ้ย นี่ นี่เราเห็นรถไฟฟ้าขยับเองได้เหรอ แปลกๆอะเนี่ย หรือว่าเราจะหิวข้าวตาลายไปแล้วเนี่ย โอ๊ยจริงๆเลยนะเรารถมันจะขยับเองได้ไงเหรอ จริงๆเลย โฮโล กินข้าวแล้วนะเนี่ยดูดูเนื้อไก่เต็มไปเลยเนี่ยดูดิพี่เห็นข้าวโฮโลอยากกินมากเลย
โอ๊ยมันเป็นอะไรนะเนี่ย เอ้าเอ้าทำไมเงียบไปแล้วอะเฮ้ย อะไรเนี่ย พอเดินมาดันเงียบซะงั้น เซ็งเป็ด
เอ้าวีว่าอย่าบอกนะว่าที่รถมันดังก็เพราะวีว่าเนี่ย
อืมใช่หนูที่ไหนคะหนูก็ได้ยินเสียงเหมือนกันนี่แหละก็เลยเดินมาดูไง
อ๋อแล้วถ้างั้นรถเป็นอะไรอ่ะทำไมอยู่ดีเสียงดังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ดังได้ไง
โอ้ยนี่นี่นี่พอพอไม่ต้องเถียงกันแล้วที่รถมันร้องเพราะเขาเอง
อะไร
นี่ไง
เอา
เอ้า
โอ้ยมาโอ้มาเอาอะไรกันเราก็เขาเปิดรถไงมาไหนๆก็อยู่กันพร้อมแหละไปขี่รถเล่นของเขาดีกว่า Let's go ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เออเออไม่ต้องพูด
ขึ้นรถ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 
เอ้ย
นี่มันมัดมือชกกันชัดๆ
อะไรของพี่วาเนี่ย
เลยอ่ะ
เออเนี่ยไปไปเขาดีกว่า
เออ
อืมเห็นไหมพี่บอกแล้ว อากาศเย็นแบบนี้ต้องมาขี่รถเล่น
แต่เขาจะอยู่บ้านดูซีรีส์อ่ะ
แต่มันก็เย็นแปลกๆเนาะลมแรงเชียว
อืมจริง
แล้วก็เงียบๆด้วย
บรรยากาศดูยังไงก็ไม่รู้
เออน่ะไม่มีหรอกไป
เอาว่ะหยุดรถทำไมเนี่ยไม่บอกจะไปสำนักงานไง
ใช่
ไม่ได้หยุดซะหน่อยนี่ยังขับอยู่เลยเพราะมันหยุดเองเนี่ย
เอาเอา
หยุดเองอีกแล้วเหรอพี่วาโอ้แบตหมดอีกแน่เลย
ลองคอคอดูเดี๋ยวก็ติดอะมั้ง
โอ้ นี่อย่าบอกนะว่าเราก็ต้องเข็นรถกลับบ้านเหรอ
โอ้
ยอีกแล้วอ่ะ
พี่พี่พี่คะ นั่นใครอ่ะ มายืนทำหน้ายิ้มยิ้มมองเราอยู่อ่ะ
ไหน
นั่นน่ะยืนอยู่คนเดียวเลย
โอ้จริงแล้วมันยืนยิ้มแบบนั้นนะโอ้ยพี่วาวเขาว่าเรารีบไปจากตรงนี้ดีกว่า ไปไปไปเร็วลงไปเข็นรถ
เขาอีกแล้วเหรอ
เออก็เขาเป็นคนขับไม่เล่าเร็วเร็ว
อะไรอ่ะเขาอีกแล้วอะไรเขาทุกทีเลย
เร็วเร็วเร็วถอยถอยถอยรถมาถอยมาเร็วเร็ว
พี่น่ะเฮ้ยสอง
ทำไมเขาทำท่าเหมือนจะเดินเข้ามาหาเราเลยอะคะ
ไหน เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ เข็นเร็วอย่ามัวมอง น่ากลัวเข็นเร็วเร็วดิช้าหายทันได้ไงเร็วมันไม่ไปอ่ะ น่าจะพ้นแล้วแหละมั้ง
โอ้ยวะเมื่อกี้นี่มันตัวอะไรอะน่ากลัวมากเลยอะ
ก็ผีไงคะพี่พี่จะอะไรได้อีกอะ
ฮะผี อะไรอ่ะพี่ไม่อยากจะมาขับรถเล่นไม่อยากจะมาเล่นกับผีซะหน่อย
โอ้ยพี่แล้วทำยังไงดีเนี่ยผีมันจะตามเรามาไหมอะ
โอ๊ยจะเอาไงได้หรอวะกลับบ้านนะสิใครเขาจะอยู่ร้อยผีมาหลอกเรา
จะพูดอยู่ทำไมอ่ะรีบไปสิ
โอเคโอเค มองมองทางด้วย
มาเร็วกว่านี้สิ รีบไปเร็วอ่ะ
เร็วแล้วเนี่ย
ขับเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
โอ้ยก็เร็วสุดแล้ว
มาเร็วกว่านี้สิ หยุดรถก่อนหยุดรถหยุดรถหยุดรถ
อะไรหยุดทำไมเดี๋ยวมันก็ตามมาทันหรอก
ฟังเขาก่อนสิเขาว่านะเหมือนเราขับรถอยู่วนๆอยู่ที่เดิมซ้ำๆมาหลายรอบแล้วนะ
ที่เดิม
จริงด้วยค่ะ หนูจำได้ว่าเราผ่านกำแพงมาสองรอบแล้วนะพี่พี่
เอ้าแล้วนี่ทำไมพวกเราถึงขับวนอยู่ที่เดิมซ้ำๆแบบเนี้ยเขาก็จะขับกลับบ้านไม่ใช่เหรอแต่ทำไมไม่เห็นถึงว่าสักทีอะ
พี่พี่แล้วอย่างเงี้ยถ้าเราขับวนอยู่แบบเนี้ยผีนั้นไม่ใช่ตามเรามาทันแล้วหรอกนะ
โอ๊ย
ทำไมพูดแบบนี้พี่กลัวนะ
หนูก็กลัว
โอ๊ยนี่ทุกคนใจเย็นๆก่อนตั้งสติก่อนได้ไหมเวลาแบบนี้ต้องมีสติที่สุดนะ
โอ๊ยบ้าหรือเปล่าเวลาแบบนี้ใครมันจะมีสติได้
โอ๊ยเออน่ะโอ๊ยงั้นงั้นเอาอย่างนี้ดีปะเวลาเจอผีเราก็ต้อง สวดมนต์ไงเออใช่สวดมนต์
ฮะ
สวดมนต์ เออน่ะทำทำไปก่อนเถอะมันจะได้ผลผีอาจจะกลัวก็ได้จะได้กลับบ้านไงเร็วๆอยากกลับไหมล่ะ
ก็ก็ได้
เร็วๆสวดเลย สวดเลย โอเคงั้นเข้าไปแล้วนะ สวดไปนะ มันจะได้ผล เฮ้ยทุกทุกคน
อะไร
มันได้ผลเราเราถึงบ้านแล้ว
ไหน เฮ้ยอย่างนั้นจริงๆด้วยพี่
เรารอดแล้ว ได้กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยพี่พี่
โอ้ยวิวฮะเฮ้ยพี่หยุดทำไมเรามาเหยียบเบรกกระทันหันทำไมเนี่ยเจ็บไปหมดเลยเนี่ยโอ้ย
พี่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 
ผี ไหน เอาไงกันดีอ่ะ
ถอยกลับก็ไม่ได้แต่ก็ไปต่อก็ไม่น่ารอดนะพี่
อย่าพูดว่าพวกเราจะต้องมาตายตรงนี้อ่ะ
พูดบ้าเหรอพี่วาวฮะต้องตายเลยแล้วไม่ตายหรอกนะ
เอาเลยทำไงดูดิผีไปอยู่หน้าบ้านอ่ะ
จะทำยังไงได้ล่ะ ต้องพุ่งชนมันนะดิ
ฮะพุ่งชนเลยเหรอคะพี่วา
ใช่ไงเป็นทางเดียวยังไงเราก็ต้องสู้มัน
ก็ได้
เออก็ต้องได้สิพี่ว่าหลับตานะ ค่ะ โอเค เตรียมตัวนะ หนึ่งสองสาม
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ